กาตาร์พูดถึงกาตาร์เนี่ย เขาจ่ายเงินซื้อเครื่องบิน Boeing 747 เนี่ย747 เนี่ย
เห็นว่า
ครับ
ล็อตใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
คืออันนั้นคือซื้ออุดหนุน Boeing ด้วยแต่ว่าเขาซื้ออีกลำหนึ่ง
อืม
400 ล้านดอลลาร์ให้ทรัมป์เนี่ยเอาไปใช้เป็นเครื่องบินส่วนตัว
โอ้โห
นี่เป็นเรื่องอื้อฉาวในสหรัฐอยู่
โอ
ก็คือว่าเป็นเครื่องบินซึ่งส่งไปให้กระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยแล้วก็ทำด้านในให้เป็น
้ ค่ะ
Air Force One ซึ่งก็โดนด่ากันตรึมเลยว่าทำไมประธานาธิบดีไปรับเครื่องบินจากกาตาร์
อ๋อ
อืมอืม
อืม
กาตาร์ก็ให้เลยให้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นคนก็ด่ากันอยู่ แต่ว่าทรัมป์เป็นคนซึ่งชอบได้ของ ฟรี
ของแพง
จากของและแพงจากประเทศอื่น
นี่เราควรได้ข่าวมา
มันไม่ใช่เรื่องที่เราอยากจะให้นักธุรกิจไทยร่ำรวยเอาเงินไปให้ทรัมป์นะ
อ่า
มันไม่ดีแต่ว่า
อ่า
ค่ะ
เขาเป็นคนซึ่งให้ราคากับคนซึ่งพร้อมให้ตังค์เขาอะผมก็เลยพูดยังไงมัน
นอกจากเรื่องเครื่องบินเนี่ยเมื่อกี้ทีมข่าวเราเล่าให้ฟังว่าที่กาตาร์เขาเปิดเพลง YMCA ด้วยนะพี่ปื้ม
ใช่เขาเอาใจทรัมป์เพราะว่าเขารู้ว่าทรัมป์อยากจะเต้นแบบ TikTok Dance คืออย่างนี้มันเหมือนที่น่าเศร้าคือทั้งหมดเนี้ย ประเทศไทยก็ต้องมานั่งหาวิธีการในการเอาใจคนนี้ไปเรื่อยๆ
ต้องเปิดเพลง
อ
YMCA ด้วยหรือเปล่า
ยากเห็นทักษิณก็เดี๋ยวต้องเอาคุณทักษิณไปให้ได้อะ
เออเออเออ
คุณสารัฐไปก่อน
เออ
อืมอืม
อยากเห็นคนมีตังก็เอาคนมีตังไปประเคนให้